ของฝากของต้อนมาแล้วก็เลยบ่ได้อีหยังเนาะฉะนั้นมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้คุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพผู้ใจดีมอบหน้าที่ ให้อีพ่อประมวลบุธาโคศกเฒ่าหนวดกระเน่าผมกระงอก <laughs> แล้วว่ามาซอยแม่ว่าท่าน แต่ว่าเป็นอย่างเนาะพี่น้องเนาะท่านว่า โคศกเฒ่า บัดโคศกผู้รอๆงามคือบ่หามาแหน่ว่าท่านพระเจ้ามา เราเอาเจ้าผู้เฒ่ามาฟังเสียงเศร้างาเศร้าเงยอยู่ว่าสันบาทเอาผู้ใดมาเสืออาหารซอยเจ้าภาพตัวนี้ ให้ถูกเลขท้ายสองตัวสามตัวเด้องวดสิมาผู้ใดมากินอาหารตัวนี้ให้ถือรางวัลที่หนึ่งว่าสั่น อ่ะไม่ดีไม่แห้งเด้อ บาดนี้ ละ ลาว่าจังใดเด้ท่านผู้มาร่วมในงานได้กินข้าวกันแล้วไป แซ่บเลยเนาะ กลุ่มน้อยน้อยกลุ่มใหญ่ใหญ่นั่งอยู่ทางปลายพุ่นได้กินข้าวไปละน้อง กลุ่มนั้นยังว่าท่านได้พอรอจากหน่อยพอพังพัง กินของหวานพอเผาเผาอย่านั่งเหงาคอยท่า ลานกสุรามากินเล่น นี่อยู่ในเนาะเราขาวเนาะ ลายกสุรามากินเล่นยามกลางเดือนอย่าอายหมู่ ผู้เพนยังอยู่ข้างทางยังว่าให้ลูกเอ้ย อย่าทำเฉยคือบ่เคยได้พอ ลองยกต่ออีกที่สอง ลองอีกที่ดีกี่มันนึกกำลังเด้อควันคุณเดือ
จะยาว
มันสุมเอ๋ยในขายทองให้น้องสองเด้อสามสี่
สวัสดีครับท่านผอ วันนี้งานอะไรครับผม
ลืมความทุกข์ลืมเจ้านี่ดีกี่น้ำแม่ปั้นปวดเด้
วันนี้อุปสมบท หลานชาย ของคุณตารุณศรีพจน์คุณแม่ประสบศรีพจน์วันนี้ขอเชิญชวน
อ เพราะเห็นคนจอยกลายเป็นคนกวน
มาร่วมทำบุญทุกท่านทุกคนนะครับ
เว้ากะมวนส่วนหัว
ครับขอ
สวัสดีครับ
อันความกลัวความสังกะลัง
โมทนาสาธุครับผม สาธุ
สวัสดีครับ
นี้เด้อเบิดเดียว
ครับผม
เมามาหอดตอนนี้แล้วแม่พวกเอ๋ยยังอยู่ ทั้งลาบไก่ลาบหมู เสียใจเด้อ งานนี้มีแต่ลาบงัวแท้